อ้อ นำประยุกต์ใช้ครับ วันอาทิตย์ที่สอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำจากบ้านมานะครับ เนื่องจากแม่บ้านเขา ไม่เอาใส่ เป็นบ่อบัวเลี้ยงบัวแล้ว ก่อนมีปลาหางนกยูงพร้อมบัวสวยงาม ทำไว้หน้าบ้าน จะได้มีโงเฮงเฮงเฮงรวยรวยบ้านมีบ่อ น้ำอยู่หน้าบ้านจะชุ่มเย็น แต่เขาเห็นว่า จะเป็นลูกน้ำยุงลาย อ่ะเอาที่สบายใจเรามาปรับเปลี่ยนไว้ตรงนี้เด้อ เอาไว้เป็นที่ให้อาหารน้ำไก่ ตักให้น้ำไก่ เราจะหาฝามาปิดให้ เราจะล้างให้ทุกอาทิตย์ ก่อนรอบวัฏจักรของการวางไข่ของเจ้าลุงยุงลาย เพราะหนึ่งอาทิตย์ในรอบเจ็ดวันถ้าเขาวางไข่เขาจะกลายเป็นตัว ดูแลให้ครับเดี๋ยวให้ได้ชาล้างให้ก็แล้วกัน เออไม่ยากไม่ยาก มาช้าหน่อย ล้างให้พ่อเอานะเว้ยมึงอย่านอนหลับทับสิทธิ์เว้ย ไม่รู้ เพิ่นเรียกสจไม่รู้เบอร์ไหนได้เรายังไม่รู้เลย แต่ความจริงข่าวโซเชียลมันไวนะ เดี๋ยวต้องไปตามดูอีกทีนึง ว่าใครได้ได้มาบอกด้วยชาด้วย ตรงใจตรงเบอร์ไหม เดี๋ยวมาบอกให้รู้ ตอนนี้ข้าเอา หม้อน้ำมาไว้ ให้เลี้ยงไก่ละ เองก็ ดูแลให้ข้ามั่งเดี๋ยวมาตัดเอากล้วยด้วยวันนี้ ตอนบ่ายนี้ใครมาตัดเอากล้วยไปอุกบ่ม ถ้าสุกแล้วจะได้ มอบเป็นของกินของทาน ถวายเป็นปัจจัยที่เองให้ ห้าหนึ่งค่าใบหนึ่งอะ รางวัลที่หนึ่งเองทำไมไม่เกาะมา เกาะมาสองตัวมันไปพอทำบุญอยู่ได้ มันต้องเอาปังๆแน่นๆรางวัลที่หนึ่งอย่างเพื่อนเลยจะได้มี เงินทำบุญง่าย อ่ะที่หนึ่ง ลองว่าหน้าเนาะ วันนี้เอาสองตัวจามไปก่อนเนาะ สองตัวก็ได้ทานได้แค่งบสองตัวนะ เก่งก็ได้น้ำแดงผสมเหล้าสี่สิบอย่างที่มึงมักแค่นั้นนะ แล้วก็ทานกล้วยสุก ถวายพร้อมเงิน ยี่สิบสาบาทตามกำลังศรัทธานะชาเอ้ย อ๋อแค่นี้ข้าแจ้งไว้ก่อน เนี่ยใครมาทำลายของข้าน้ำแบบนี้นะ เนี่ยเอาน้ำบ่อมาไว้เป็นประโยชน์นี่เลย ไว้เป็น ที่ให้น้ำไก่ นกหมาแมว เพื่อนยังได้อาศัย แม้เราจะ ไม่ถูกลมกับหมาแต่เราก็ยังมีความเมตตากับหมาอยู่นะ ไม่ใช่ฆ่านะ แค่เหิบไล่ให้ห่างไกลจากไก่แค่นั้น ไม่ใช่ใจร้ายไม่ใช่ละกรรมขนาดเอาค้อนไปทุบไปบุบ ให้ได้เจ็บได้ ปวดกล้ามเนื้อและหัวใจนะ มีขอบเขต ของความเลวร้ายอยู่นะ เห็นก็ไม่ใช่ร้ายไปสมุด เออ ก็มีขอบเขตมี ลิมิตของความหายอยู่นะ ก็ถ้าหายบ่เบรกไว้ติดคุกไปนานแล้ว โทษฆ่าคนตาย เออถ้าบ่ยับยั้งใจนะโอ้ยป่านนี้บ่ได้นอนบ้านแล้วนอนอยู่คุกอยู่คอกเลย ย้อนความหายความใจร้อน เป็นว่าเกิดเป็นคนนะ ถ้าขาดสติก็คือหมาตัวหนึ่งฮะจำไว้ จบปริญญามาห้าหกใบก็ขาดสติ ก็เท่ากับหมาตัวหนึ่ง สรุปแล้วว่าอย่าขาดสติ ให้คลองไว้ซึ่งสติ สติสัมปชัญญะ คือการรู้ตัว ในทุกขณะคนว่า นี่เด้อนี่ทำท่าน้ำมาแล้วนี่ เด้อแกล้งไงนี่ไม่มีเวลาเอาขึ้น ถ้า ท่านผู้นำหรือเขตดูแล อสมอสมมาเห็น ถ้ามีจิตใจรับผิดชอบนี่เอามาขึ้นหน่อยเด้อ หรือกรรมการประปานี่มันจะดันท่อน้ำเพิ่นหักนั่นนี่ ขอแจ้ง ผ่านคลิปนี้ถ้าใครชมคลิปนี้ก็ดูเอง แต่ข้าพเจ้าแต่ก็จะเอาขึ้นอยู่ เออแต่มันไม่มีเวลานะสิทำกิจการอื่นอยู่ เพี้ยวสวนเพี้ยวยังอยู่ทำส่วนนี้ ส่วนถนนก็โอเคละ ส่วนนี้ขอมอบให้ ท่าน เขตรับผิดชอบอสมอสมก็แล้วกัน ที่เพิ่นดูแลความเรียบร้อยเนี่ยไม่งั้นยุงลายมาไข่นะนี่หนักกว่า บ่อบัวเฮากันนั่นนี่บ่อบัวเฮายังนำแนมนะเฮาดูแลตลอดนะ นี่มันหนักกว่าบ่อบัวนะนี่แจ้งผ่านคลิปนี้เด้ออสมอสมหรือท่านผู้นำชุมชนเห็นแล้วก็ ขอความ ร่วมมือเอามาขึ้นให้หน่อย เออถ้าขึ้นให้นี่โอ้ยจะขอบคุณอย่างงาม สมกับได้กินเงินเดือนหลวงอสมก็มีเงินเบี้ยเลี้ยงเบี้ยบำนั่นนะเบี้ยประชุมเบี้ย เงินค่าตอบแทนเหมือนกันนะ เพราะว่าให้ทำงานให้คุ้มกับเงินเดือนหลวง